ในที่สุดกะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาอยู่ 3 มื้อพี่น้อง งานลอกคลอง ลอกคลอง คลองบักพร้าวครับ อ้อมนา จากพู้นครับ จากพู้นตีนบ้านนู่นแหละครับ ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 มื้อพี่น้อง อยู่ บ่แม่น 3 มื้อ 3 เช้าพี่น้อง นี่ครับ ตักขึ้น ใส่คาดดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ในที่สุดก็แล้วแล้ว เขาก็สิ โอ้ บรรยากาศตอนเช้านะครับเนาะ เขาก็เริ่มถอก ภาพอาจสิมัวๆ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> มันมีอันนั้นพี่น้อง มันมีน้ำหมอก แต่ว่าสิมาตอบคำถามพี่น้องนะครับ มีพี่น้องถามเข้ามาว่า เป็นหยังต้องเฮ็ดคลองอ้อมนา ว่าซั่น เฮ็ดเพื่ออีหยัง เฮ็ดแล้วได้อีหยัง ว่าซั่น มีคนถามพี่น้องเอ้ย มีเอฟซี มีพี่น้องเพิ่นหวังดี หรือเพิ่นอยากฮู้ได้จั่งใดนั่นแหละครับ ผมก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ โอ้ กบเต้นพี่น้องเอ้ย กบโดดบางทีเนี่ย นี่แหละครับ หนึ่งสิ่งที่ได้แหละครับ สิ่งที่ได้แล้ว อันดับแรกนะครับ สิเว้าสู่ฟังเป็นหยังจั่งเฮ็ดให้มันเปลืองเงินเปลืองทองว่าซั่น มีพี่น้องถามเข้ามา ก็อย่างแรกก็ความสุขแหละครับ ความสุขเจ้าของ ความสุขแล้วก็อยากมีพี่น้อง อยากมี เป็นหยังคือบ่เอาเงินเอาทองไปปลูกป่ายงป่ายางพุ้นเนี่ย มันสิได้เงินว่าซั่น มันก็แม่นความเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง มาเฮ็ดจั่งซี้มันก็บ่ได้ มันบ่ได้เงิน มันก็บ่ได้เงินปุ๊บปั๊บดอก แต่ว่า มันก็แนวใดก็คือว่าความสุขเจ้าของนะพี่น้อง นี่ อันเฮ็ดคลองนี่ผมก็บ่ได้เฮ็ดแบบปุ๊บปั๊บเด้ครับนี่ เฮ็ดปีละอย่างเด้ครับพี่น้อง เฮ็ดปีละอย่างนี่แรกๆ เลยนี่ เฮ็ดคลองตรงนี้ โอ้ ล่ะครับ อยู่หัวนาพุ้น อยู่คลองตรงพุ้น อาจสิมีหมอกมีหยังเด้อพี่น้องเด้อ มันภาพอาจสิบ่แจ้งแหน่จักหน่อย ยามมื้อเช้า ยังเช้าๆ อยู่ครับ แต่ว่าก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเฮ็ดนี่แล้วสำเร็จครับ เนี่ยว่าฮอดไสแล้วพี่น้อง ผมก็ตอนผมเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนะครับเนาะ ก็แม่นว่าได้เงินถุงเงินทองแล้วก็เก็บเงินมา ก็ให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้ ให้แม่บ้านให้ส่งเงินมานะครับ ส่งเงินมาให้เพิ่นเฮ็ดไว้ท่า ขุดคลองนี่มาพี่น้อง ขุดคลองยกคูขึ้นตามมันคันแดนเฮา คลองบักพร้าวเฮา อย่างที่ได้ก็คือว่าความสุขแหละพี่น้อง ความสุขของเจ้าของ เฮ็ดสนองแบบว่า ความอยากได้แหละครับ อยากได้อยากมีความสุขของเจ้าของ เนี่ยครับ ต้นมะพร้าวก็บ่แม่นว่าต้นงามทุกต้นหรอก มันขาดการดูแลอย่างต่อเนื่องครับ บาดนี้ผมมาแล้วผมก็สิได้ดูแลแบบต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ความสุขของเจ้าของเห็นแล้วก็ได้สิ่งที่ตามมาเนาะครับ อย่างแรก แล้วก็ต่อไปก็คือว่าได้ปูได้ปลากินพี่น้อง ได้ปูได้ปลานำคันแทนาเฮา นำท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่ครับ วันดีคืนดีผมก็สิมาใส่เบ็ดอยู่แถวนี้แหละพี่น้องนี่ อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยังอยู่เนาะ เฮ็ดเกี่ยวกับบักพร้าวอยู่ครับ ยังบ่ได้ไปทางอื่นอยู่ เนี่ยครับ สิ่งที่ได้ปลากระบ้อน ปลาก็มีช่องหายใจ มีออกซิเจนหายใจครับ ปลาค่อนี่มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ ผู้ลางคนก็สิว่า เอ้า ปลาซื้อกินก็ได้ตัว ปะสิว่า เอ้า ก็แม่นอยู่ครับ แต่ว่าก็ถืกอีกแล้วครับ ซื้อกินก็ได้ตัว บ่กี่บาท บ่ต้องมาเฮ็ดให้มันเปลืองเงินเปลืองทอง ก็ความสุขอีกนั่นแหละครับ สุดท้ายก็ลงที่ความสุขเจ้าของนี่แหละครับ เวลาเฮาใส่เบ็ดจังซี่นะพี่น้อง นี่ปลาอยู่นำหมู่นี่ ที่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนแรกๆ ที่ครับ ที่ผมลงไป ที่ผมใส่เบ็ดน่ะ มันก็มีความสุข ได้มาเลาะใส่เบ็ด ใส่หยังไงครับ อยู่แถวนี้แหละครับนี่ มันก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง ฝั่งทางนี้นะครับเนาะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นไฮ่นา เป็นไฮ่นา เป็นป่าเขาคือเก่าแหละครับ นี่ ป่าเขาจักหน่อยก็สีเหลือง แต่ว่าฝั่งทางนี้เนาะ ฝั่งทางนี้ เป็นคันแดนพี่น้องนี่ เป็นคันแดน ผมก็เลยเฮ็ดคูยาวๆ มา อ้อมนาเลยครับ ก็เลยเฮ็ดคลองอ้อมนาพร้อม ก็บ่ได้คิดอิหยังหลาย เพียงแต่ว่าอยากได้อยากมี เห็นเบิ่งในยูทูบเพิ่น เห็นเพิ่นเฮ็ด บางท่านเห็นนะครับ เฮ็ดโคกหนองนา ของผมบ่แม่นโคกหนองนา ก็เฮ็ดไปตามจินตนาการของเจ้าของนี่นะครับ เนี่ย แบบนี้แหละครับนี่ ก็สิ่งที่ได้ก็ได้คลองลอกออกมาแล้วมันก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไว้แต่กินปูกินปลา ปลาสวบต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาถ่ายใส่เบ็ดนี่ครับ ใส่เบ็ดนำหมู่นี่ล่ะ พอได้กิน ปลาสลิด ปลากระเดิดนะครับ ปลาขี้เดือด ปลากระเดิดก็คือว่าภาษาไทยก็คือว่าปลากระดี่เรานี่แหละครับ ปลาค่อมีแต่รุ่นบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้เฮาบ่ทันอ้อมฮั้วเนาะพี่น้อง ปลามันก็สิ เขาเจ้าก็มาหาเนาะครับ เพื่อนบ้านเพื่อนหยังนี่ครับ เมื่อก่อนนี่เขาเจ้าก็ บาดนี้เฮาอ้อมฮั้วแล้วเพิ่นก็มีความเกรงใจอยู่หน่อยนึงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาหา แต่ว่าถ้าสิมาหาอยู่หากินนี่ ซ้ำอยู่หาอยู่หากินบ่ได้หวงได้แพงเลยพี่น้องเด้อ นี่มาได้ มาหามาหยังได้ บ่ได้ว่ากัน ป่าเขาก็งามอยู่ครับนี่ สรุปแล้วก็คือว่า หนึ่งแหละครับ ได้ความสุข ได้ความสุข แล้วก็ได้ปูได้ปลา ได้น้ำ ได้น้ำให้คลองบักพร้าวนี่แหละครับ เอาไว้ถ้า เอาน้ำไว้ถ้าหด ยามน้ำแห้งลง เฮาก็จะมาหาเก็บปลา หาปลานำหมู่นี่แหละครับ นี่พี่น้อง นี่ก็บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเช้าๆ เฮา อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่าย ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดอยากหยังก็ไปเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีทุนเก็บทุนเฮ็ดครับสักก้อนหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้ใช้ทุนหลายนะครับ เฮามีหน่อยส่ำใดเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้น เฮาก็เฮ็ดตามงบเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่แม่นว่าผมมีทุนหลายมาเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง ผมเฮ็ดเอาปีละอย่าง นี่ครับ บัดนี้สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อ สิมาถามว่า มีพี่น้องถามมาว่า เอ้า เจ้าเป็นกุ๊กอยู่ดีๆ เฮ็ดงานอยู่อเมริกาดีๆ หลายๆ ปี ประเทศอเมริกามีแต่คนอยากไป มีแต่คนอยากอยู่เด้ เป็นหยังเจ้าคือเป็นบ้าอิหยังอยากกลับมาอยู่บ้าน มาเฮ็ดให้มันลำบากให้หยังเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ ไร่นาสวนผสมประมาณนั้นครับ มันบางเทื่อมันจักสิไปตอบว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอบไปบางเทื่อเว้าไป คนอาจสิบ่เข้าใจ ต้องไปสัมผัส ต้องไปคลุกคลี ไปสัมผัสด้วยตัวเพิ่นเองนะครับ หาสักมื้อหนึ่งเพิ่นไปเฮ็ดงานอิหยังอยู่ อยู่หม่องเก่า ถึงสิได้เงินหลายๆ ก็จริงนะพี่น้องเด้อ เงินหลายนี่ ห้วย เดือนหนึ่งนี่ เงินแสนนี่หาเดือนเดียวครับ อย่างต่ำ ผมก็เว้าตรงๆ ให้ฟังโลด แต่ผู้ใดอยากไปมีแฮงมีแฮงก็พยายามดิ้นรนไปได้ครับ ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ แต่ว่าผมถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนี่ ผมก็อยากกลับมาอยู่บ้าน ถามว่าเงินก็อยากได้บ่ครับ มีค่าใช้จ่ายบ่ ก็มีคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็มีค่าใช้จ่ายคือเก่า แต่ว่าเฮาถามใจเฮาเบิ่งดีๆ ว่าเฮาพอไป เฮาพอส่ำใด พร้อมที่สิกลับมาบ่ เนี่ยครับ นำคันแทก็เป็นทิวแถวยางนาเนาะครับเนาะ ที่แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ถ่า เฮาก็มาสานต่อเอาเนาะครับเนาะ ก็กลับมาเฮ็ด ผมว่า โอ้ย เฮ็ดเป็นกุ๊กมา 33 ปี กลับมาเฮ็ดเกษตร ว่าซั่น จะแม่นมึงโง่ จะแม่นโง่คัก บัดสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ความคิดของคนแต่ละคนเนาะครับเนาะ มาเฮ็ดจั่งซี้ มาเฮ็ดไร่นาสวนผสมนี่ล่ะ สร้างอยู่อาหารนี่ครับ กลับจากอเมริกาได้ 10 เดือนครับพี่น้อง ก็ได้มาสร้างแหล่งอาหารของเจ้าของ แนวเฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาก็ได้กลับมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ เนี่ย เห็นจั่งซี้มันนั่นรู้สึกมันอธิบายกันบ่ได้เนาะครับพี่น้อง ว่ามันมีความสุขส่ำใด มันสบายใจนะพี่น้อง ลงมา มันเมื่อยก็จริงอยู่ เฮ็ดนำจั่งซี้นะครับ เนี่ย ผมก็เมื่อย เมื่อยอยู่เด้พี่น้องนี่ มาลอกคลองอยู่ผู้เดียวงอกๆ ตื่นยามมื้อเช้ามานี่ ผมตื่น 6 โมงเนี่ย 7-8 โมงก็แล้วแล้วนี่ แดดก็ว่าแดดฮ้อนเฮาก็เซาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะพี่น้องเนาะ การที่เฮาสิแบบ เคยเฮ็ดงานอยู่ในครัวตลอดนะครับ แดดบ่เคยถืกนะครับ เฮ็ดมาก็ 33 ปี ก็อนาคตเฮาก็บ่ฮู้นะครับว่าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังต่อ อาจสิเฮ็ดไร่นาสวนผสม แล้วก็มีคาเฟ่น้อยๆ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ความคิดผม ก็คิดได้แต่คิด คิดไปแล้วครับ สักมื้อหนึ่งหามันเป็นจริงเนาะพี่น้อง เนี่ย บักพร้าว เห็นบักพร้าวเลาะเบิ่งสิกะรู้สึกว่ามันโอเค มันสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้ว ถ้าแล้วแล้วปุ๊บนี่ก็สิได้โง่ไปเฮ็ดทางใหม่เนาะพี่น้องบัดนี้ พู้นทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ พู้นทางพุ้น ทางผมก็จก ผมก็จกคลองเนี่ยสิปลูกยางนา สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนหน้านั้นนะครับ พู้นฮอดหัวนา 200 เมตร คล้ายๆว่ามันเป็นตัวยูเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกับพี่น้องฝาก ก็ฝากพี่น้องฝากติดตามนะครับเด้อ ชีวิตของคนเคยทำงานกุ๊กมา 33 ปี ครั้งล่าสุดก็ไปอเมริกา เงินเดือนเป็นแสนเลยพี่น้อง เป็นหยังยังกลับมาอยู่บ้าน มันสิมีคำตอบของมันอยู่ในตัว อยู่ในคลิปนี่แหละครับว่า เป็นหยังยังอยากมาเฮ็ด มาอยู่บ้าน มาเลี้ยงปลา เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่กินแล้วครับ ก็บ่ ถามว่ากลับมารวยบ่ ก็บ่ได้รวยครับ ก็มีภาระมีหยังคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็วางแผนดีๆ วางแผนแล้วก็วางว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใด มีหน่อยก็ใช้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตามนี้ ถ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดอีหยังคือผมก็ลงให้เบิ่งนะครับเด้อ แชร์กันเบิ่ง มื้อนี้ก็จบคลิปเนาะ จากลาพี่น้องด้วยการประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง <laughs> ในการเฮ็ดคลองพี่น้องเอ้ย ลอกคลอง งานประปา มื้อนี้เฮ็ด ช่วงนี้เฮ็ดงานประปา ยุ่ง ยุ่งยุ่งสิละพี่น้องเอ้ย ก็สบายใจ เมื่อยก็พักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดเล่นไป บ่มีผู้ใดมาเร่งเฮาเด้ล่ะ ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามมารับฟัง อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเออแลกเปลี่ยนกันเบิ่ง ว่า แต่ละสวนแต่ละหน้าพี่น้องสิกลับมาอยู่บ้านหรือจังใด ก็ แลกเปลี่ยนกันเบิ่งครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แล้วก็ติดตามว่า หนุ่มคำตานาเองสิพาพี่น้องเฮ็ดอีหยัง ไปไสแหน่นะครับเนาะจากนี้ไป เฮ็ดน้ำทงไฮ่ทงนาเฮานี่แหละครับ อยู่ดีมีแห้งครับฮักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ